ถ้าวันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องเรื่องของคุณพัชรศรีเบญจมาศหรือที่เธอมีนิกเนมว่ากะละแมก็อาจจะดูเก่าไปเพราะเรื่องราวของเธอนั้นมีการพูดถึงในต้นอาทิตย์ที่ผ่านมานี้มากมายพอสมควรแต่ท่านผู้ชมครับเรื่องของคุณพัชรศรีเบญจมาศหรือกะละแมนั้นมันมีอยู่หลายมิติที่ผมอยากจะพูดในวันนี้นะฮะหลายๆคนก็คงจะพอจะรู้อยู่แล้วว่าเธอได้โดนคณะกรรมการอาหารและยาดำเนินคดีในข้อหาโฆษณาชวนเชื่อเกินความเป็นจริงนะฮะแล้วก็ส่งเรื่องไปให้กองบังคับการป้องกันและคุ้มครองผู้บริโภคดำเนินคดีเธอทีนี้ปกติแล้วเนี่ยคนลักษณะกะละแมที่ขายของออนไลน์แล้วก็ไลฟ์สดก็มีอยู่ไม่น้อยมีอยู่ขายทุกประเภทยาปลุกเซ็กส์ยาทำให้นกเขาคนคนแก่นั้นขันขึ้นมาได้นะฮะก็ไลฟ์กันเละเทะเลอะเทอะไปหมดในกรณีคุณกะละแมเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะฮะเพราะว่าคุณกะละแมนั้นโฆษณาสินค้าของเธอซึ่งเป็นอาหารเสริมท่านผู้ชมลงใน Facebook และ Instagram ของเธอซึ่งบริษัทของเธอคือบริษัท Power Shot ท่านผู้ชมครับอาหารเสริมของเธอชื่อ Botera Drink และ Botera Shot ท่านผู้ชมฟังคำโอ้อวดสรรพคุณของเธอหน่อยก็แล้วกันแล้วก็ท่านผู้ชมตามผมมาแล้วผมจะถามคำถามท่านผู้ชมบางคำถามสรรพคุณที่เธอโฆษณาคือหนึ่งกระชับผิวหน้าลดไขมันส่วนเกินเหนียงฮะเหนียงเนี่ยเหนียงหายร่องแก้มตื้นจมูกดูโด่งขึ้นตาขึ้นเป็นสองชั้นและดูเด็กขึ้นทั้งร่างกายโดยไม่ต้องทำศัลยกรรมคุณกระแมพูดออกมาในสรรพคุณที่เธอรีวิวสรรพคุณอาหารเสริมเธอว่านี่คำคำพูดของเธอนะท่านผู้ชมรีวิวรัวๆกรอบหน้าชัดเหนียงหายหน้าอกหน้ายกตาที่เคยหนังตาตกกลายเป็นตาสองชั้นรอยขมวดคิ้วหายร่องแก้มตื้นทำให้จมูกมันเข้ารูปย้ำอีกครั้งว่าไม่เคยทำจมูกใดๆเลยกินแต่ผลิตภัณฑ์ของตนเองเท่านั้นพิสูจน์ให้เห็นนะครับว่าพอหน้ามันรัดรึงเข้ามามันก็จะชัดชัดชัดและไม่ใช่เฉพาะหน้าคือทั้งตัวจ้ะนัยยะอาจจะหมายถึงก็หน้าอกจะตึงด้วยก้นเกินจะตึงจะงอนขึ้นนะฮะคุณจะกลับมาเป็นสาวอีกครั้งหนึ่งท่านผู้ชมครับด้วยความเป็นธรรมท่านผู้ชมลองใช้สติปัญญาคิดสิเฉพาะคำพูดส่วนนี้เนี่ยท่านผู้ชมคิดว่าอาหารเสริมที่คุณกะละแมขายเนี่ยเป็นอาหารเสริมยี่ห้อโทราช็อตหรือว่ายี่ห้อตอแหลช็อตกันแน่นะฮะท่านผู้ชมสำหรับผมแล้วนี่คือคำตอแหลที่ออกมาหลอกขายของประชาชนก็เลยคนมีคนเข้าไปแจ้งความร้องเรียนนะฮะก็เลยโดนดำเนินคดีนะฮะข้อหาโฆษณาสรรพคุณอาหารอันเป็นเท็จหลอกลวงให้หลงเชื่อไม่สมควรมีโทษตามพระราชบัญญัติอาหารพุทธศักราช สองพันห้า ห้าร้อยยี่สิบสอง จำคุกไม่เกิน สาม ปี หรือปรับไม่เกิน สามหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ทีนี้ปัญหาที่ท่านผู้ชมหลายท่านอาจจะไม่รู้ คดีนี้เป็นคดีที่ แปด นะที่คุณกะละแมโดน เพราะออ ยอแจ้งมาบอกว่านี่เป็นคดีที่ แปด ที่เอาผิดกับกะละแมพัชรศรีและท่านผู้ชมรู้ว่าบริษัทที่เธอตั้งขึ้นมาเนี่ยตั้งขึ้นเมื่อไหร่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หรืออีกในหนึ่งประมาณ เก้า เดือนที่แล้วมาไม่ถึง เก้า เดือนสิ มิถุนาหกสอง ปีกว่า มิถุนาหกสอง มิถุนาหกสาม หนึ่งปี หนึ่งปีกับอีกประมาณ เก้า เดือน ที่คุณกะละแมก็อ้างว่าเป็นข้อผิดพลาดทางเทคนิคนะฮะ เธอบอกเธอกำลังเล่าถึงประสบการณ์จริงของตนเองหลังจากทานอาหารเสริม ทีมงานก็ตัดเนื้อหาบางส่วนเอามาออก ท่านผู้ชมครับ ผมนี่เป็นคนที่สงสัยอะไรแล้วต้องค้น ผมก็เลยไปค้นข้อมูลจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้า พบว่าบริษัท Power Shot จำกัด ที่เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของกะละแม เพิ่งจดทะเบียนเมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี่เอง แม้จะโดนดำเนินคดีไปแล้ว เจ็ด ครั้ง แล้วก็เธอแจ้งงบการเงินล่าสุดปี สองพันหกสิบสอง มีรายได้รวม หนึ่งร้อยสามสิบสาม ล้านบาทเศษ รายจ่าย หนึ่งร้อยสิบสี่ ล้านบาทเศษ เสียภาษีเงินได้ สามจุดเจ็ด ล้านบาทเศษ เท่ากับว่าไม่ถึงปีมีกำไรสุทธิที่แจ้งทางบัญชีเท่านั้นนะเกือบ สิบห้า ล้านบาท ท่านผู้ชมครับ ผมไม่อยากจะลงไปส่วนลึกว่าบัญชีของคุณพัชรศรีเบญจมาศนั้นเป็นการแต่งบัญชีปลอม เพราะว่าจากคำโฆษณาหรือทำที่โม้ของเธอที่เธอบอก เธอขายได้พันล้านหลายพันล้าน เธอบริจาคเงินที่จะเอาเงินเนี่ยไปห่อทองที่พระธาตุพนม เธอบริจาคโน่นบริจาคนี่ไปคอนโดที่เธออยู่ร้อยกว่าล้านบาท คุณกะละแมซ่อนเงินเอาไว้เยอะมาก จากการโฆษณาชวนเชื่อตอแหลไลฟ์สดอันนั้นทำให้คนหลงเชื่อไปเยอะเอาละเรามาเรามาดูกันนิดหนึ่ง ดูโปรโมชั่นโปรโมทสินค้าของกะละแมแต่ละอย่างท่านผู้ชมคงได้อ่านข่าวแล้ว เธอโปรโมทว่าอาหารเสริมเธอเนี่ยป้องกันรักษาโรคโควิด เธอก็บอกว่ามีพ่อแม่ลูก ลูกกับแม่กินอาหารเสริมเธอไม่เป็นโควิด ตัวพ่อเป็นโควิด แล้วตัวพ่อก็เดินทางไปหาหมอ ระหว่างที่เดินทางไปหาหมอก็เอายามาให้กิน ยาอาหารเสริม กินไปกินมาปรากฏว่าหายไม่ต้องมาหาหมอรักษาโควิด ท่านผู้ชมครับ อันนี้เนี่ยโฆษณาตอแหลสุดๆ แล้วก็มีอีกนะท่านผู้ชม ถ้าเป็นโรคซึมเศร้าเขาบอกอ้างว่าลูกค้าคนนี้ไปหาหมอและกินยาซึมเศร้ามานาน สาม ปี แต่หลังจากกินยาอาหารเสริมของเธอ หมอก็ให้ลดยาเป็นครั้งแรก ลูกค้าคนนี้ก็ไม่ซึมเศร้าอีกต่อไป แต่คุณกะละแมอ้างว่าที่เป็นเช่นนี้เพราะคนเราเวลาเกิดความทุกข์หรือซึมเศร้ามักจะคิดแต่เรื่องเดิมวนๆอะไรยังไงทำไม แล้วอาหารเสริมตัวนี้จะทำให้มีสติว่าต้องทำยังไงและเลิกคิดในเรื่องเดิมๆ ก็คือว่าพูดง่ายๆว่าถ้าเป็นโรคซึมเศร้าอ่ะให้มาซื้ออาหารเสริมเธอกินแล้วก็จะหายจากโรคซึมเศร้าท่านผู้ชมรู้ไหมว่าประเทศไทยมีคนเป็นโรคซึมเศร้าเท่าไหร่เป็นแสนคน โอ้นี่ถ้าโฆษณาเธอเป็นจริงนี่นะหมอที่รักษาโรคซึมเศร้าเนี่ยก็คงไม่มีปัญญาที่รักษาแล้วมั้งเพราะแล้วเนี่ยใช้สติปัญญาคิด ง่ายๆเวลาท่านผู้ชมดูการโฆษณาไลฟ์สดแล้วโฆษณาชวนเชื่อเนี่ยใช้สติปัญญาคิดนิดนึงอย่าไปโง่ให้เขาหลอกแล้วคุณกะละแมอ้างว่าการที่เธอออกคลิปไปแบบนั้นเป็นการผิดพลาดทางเทคนิคท่านผู้ชมครับและอีกเจ็ดคดีก่อนหน้านั้นเนี่ยที่อย.แฉมานั้นมาได้ยังไงแสดงว่าทีมงานผิดพลาดมาหกครั้งเหรอสมควรโดนไล่ออกตั้งแต่ผิดพลาดครั้งแรกแล้วนี่ยังทำงานอยู่หรือจงใจไปคิดว่าถ้าจับได้ก็วิ่งเต้นซะหน่อยเสียค่าปรับแล้วกันแล้วค่อยไปหลอกลวงมอมเมาประชาชนต่อฟาดกำไรเป็นล้านล้านบาทท่านผู้ชมครับนี่ยังมีอีกนะท่านผู้ชมมะเร็งโควิด สิบเก้า ถือว่าเป็นเรื่องคอขาดบาดตายท่านผู้ชมยอมรับไหมหากใครหลงเชื่อว่ากินอาหารเสริมของเธอแล้วมีภูมิต้านทานเกิดไม่ระมัดระวังป้องกันหรือได้รับการรักษาอย่างถูกต้องจะมีอันตรายถึงตายได้ท่านผู้ชมคิดว่านี่คือการหลอกลวงผู้บริโภคอย่างโหดเหี้ยมที่สุดหรือไม่ท่านผู้ชมคิดดูให้ดีๆมะเร็งกับโควิด สิบเก้า เป็นโรคที่ร้ายแรงมากถ้าไปเชื่อเธอว่ากินอาหารเสริมเธอแล้วจะหายแล้วถ้าไม่หายซึ่งมันไม่หายแน่นอนแล้วถ้าคนคนหนึ่งตายเพราะโรคอันนี้เหตุผลเพราะไปเชื่อการไลฟ์สดของคุณกะละแมแล้วกินอาหารเสริมแล้วหวังว่าจะหายแล้วเกิดตายขึ้นมาเนี่ยท่านผู้ชมว่าการกระทำเช่นนี้ของคุณพัชรศรีเบญจมาศโหดเหี้ยมไหมเพียงเพื่อต้องการขายของให้มากขึ้นท่านผู้ชมครับสำหรับผมแล้วเนี่ยคุณกะละแมเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเป็นนักสื่อสารมวลชนจบคณะนิเทศศาสตร์จากจุฬาลงกรณ์ไปไปมามาพูดได้ไหมท่านผู้ชมว่าคุณกะละแมจากสื่อมวลชนสมัยหนึ่งมากลายเป็นนักลวงโลกสมัยนี้นักลวงโลกอาจจะแรงไปหน่อยนะแต่ว่าถ้าดูพฤติกรรมแล้วผมว่าไม่แรงผมว่าถูกต้องเพราะคุณกะละแมต้องการขายของอย่างเดียวเพื่อเอาเงินมา show off ลาลาชิวๆให้คนเห็นว่าฉันรวยนะแล้วรวยมาจากไหนล่ะรวยมาจากการขายศรัทธาของคนคุณกะละแมเริ่มชีวิตจากการเป็นนักสื่อสารมวลชนเป็นพิธีกรเป็นเซเลบริตี้ชื่อดังเป็นคนของประชาชนทำไมทำไมคุณกะละแมเปลี่ยนแปลงไปถึงขั้นกลายเป็นคนลวงโลกละเลยจรรยาบรรณที่ควรพึงมีพึงรับผิดชอบต่อสังคมหันไปใช้ชื่อเสียงความน่าเชื่อถือที่ประชาชนเชื่อเธอทำในสิ่งที่ผิดเหตุผลเป็นเพราะเงินหรือเปล่าท่านผู้ชมครับกะละแมพัชรศรีเบญจมาศจบมัธยมจากบดินทร์เดชาจบปริญญาตรีนิเทศสาขาสื่อสารมวลชนวิทยุและโทรทัศน์จากจุฬาลงกรณ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ปีที่แล้วเข้าไปฝึกงานที่ช่องสามก็เลยเห็นท่าทางฉะฉานพูดจาชัดถ้อยชัดคำเลยได้เป็นพิธีกรในรายการดูหนังฟังเพลงกับสีสันบันเทิงเธออ่านข่าวช่วงเมืองไทยวันนี้และเช้าวันนี้ที่ช่องสามและเธอมามีชื่ออีกทีหนึ่งในการจัดรายการผู้หญิงถึงผู้หญิงร่วมกับคุณไก่มีสุขคุณอดิลกชัยพัฒน์คุณดีน่ากุลนัดดาปัจฉิมสวัสดิ์และคุณปุ้ยพิมลวรรณหุ่นทองคำเธอโด่งดังมากเมื่อเธอเลิกกับแฟนเธอคนหนึ่งแล้วเธอเขียนหนังสือเล่มหนึ่งชื่อว่าผู้ชายเลวกว่าหมาและไม่ได้มาจากดาวอังคารติดอันดับ bestseller นะฮะพิมพ์ไปจำนวนหลายสิบครั้งโดน กระแสวิพากษ์วิจารณ์ทั้งบวกและลบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เผอิญช่องสามต้องการลดค่าใช้จ่ายก็เลยเลิกจ้างคุณกะละแมซึ่งคุณกะละแมไม่ได้แคร์อะไรทั้งสิ้นแล้วเพราะว่าระหว่างนั้นเนี่ยเธอเริ่มเข้าไปขายคอนโดให้สาวกของเธอที่เชื่อและศรัทธาในตัวเธอมาซื้อคอนโดเธอร่ำรวยจากการขายคอนโดแล้วตอนหลังเธอก็เลยไปเล่นในเรื่องสุขภาพเธอทำตัวเป็นกูรู present ตัวเองในฐานะกูรูด้านสุขภาพเขียนหนังสือใหญ่เรื่องสูตรอาหารคลีนเป็นเธอเป็นแรงบันดาลใจของผู้หญิงที่รักษาสุขภาพจนกระทั่งเธอมาฝากตัวเป็นลูกศิษย์คนสำคัญและใกล้ชิดกับครูอ้อยทิตินาถ ณ พัทลุงไลฟ์โค้ชชื่อดังเจ้าของหนังสือเข็มทิศชีวิตว่ากันว่าคุณกะละแมเนี่ยศรัทธาเลื่อมใสครูอ้อยมากจนไปซื้อที่อยู่ที่เดียวกับครูอ้อยแถวแถวสาทรจะได้ช่วยภาวนาธรรมกันบ่อยๆดังที่ใจปรารถนาท่านผู้ชมครับถ้าท่านผู้ชมตามข่าวคุณกะละแมจะสังเกตว่าในช่วง สองสาม ปีหลังเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยคุณกะละแมจะให้ข่าวว่าตัวเองประสบความสำเร็จโชว์ความร่ำรวยของตัวเองมาตลอดท่านผู้ชมเคยเห็นใช่ไหมคุณกะละแมเปิดคอนโดให้รายการหลายๆรายการไปถ่ายทำที่บ้านให้ข่าวให้สัมภาษณ์สื่อต่างๆด้วยคอนเซปต์เดิมๆคือได้อยู่คอนโรคอนโดหรูราคาเฉียดร้อยล้านบาทท่านผู้ชมจากพิธีกรทีวีมีคอนโดหรูราคาเกือบร้อยล้านบาทแสดงว่าเธอเนี่ยมีคนศรัทธาเธอมากเชื่อมั่นในเธอและเมื่อเธอขายอะไรก็ตามเธอพูดอะไรก็ตามก็เชื่อไปหมดเงินทองก็เลยไหลมาเทมาคุณกะละแมเคยให้สัมภาษณ์ไทยรัฐออนไลน์ช่องสามสิบสองเธอเคยพูดว่าเธอเองนี่มีตัวเธอเองมีคอนโดราคาร้อยล้านมีเงินเก็บท่านผู้ชมฟังดีๆนะใกล้จะถึงพันล้านละคุณกะละแมคุณขายอะไรมีเงินเก็บใกล้จะถึงพันล้านและคุณเสียภาษีเท่าไหร่คุณกะละแมสรรพากรไม่สนใจมั้งเลยเหรอยังบอกว่าเดี๋ยวนี้เธอถอยกระเป๋าแบรนด์เนมนาฬิกาเรือนละล้านได้อย่างสบายใจนี่มันสะท้อนถึงจิตใต้สำนึกท่านผู้ชมของคนที่หลงในวัตถุและเธอก็พยายามสร้างภาพด้วยการปล่อยข่าวเดินสายทำบุญอย่างเช่นร่วมกับกรณีครูอ้อยกัลยาณมิตรถวายทองคำหุ้มยอดพระธาตุพนมไปมูลค่าร้อยกว่าล้านหรือไปแก้บนที่ไอ้ไข่วัดเจดีย์จัดโรงทานจัดมโนรามาแสดงพร้อมมอบเงินบริจาคให้ทางวัดแล้วย้ำได้ว่าตั้งจิตอธิษฐานขอให้ธุรกิจอาหารเสริมรุ่งเรืองขายดิบขายดีปรากฏว่าสิ่งที่ขอไปก็เห็นผลเกินคาดท่านผู้ชมครับของขายดีเนี่ยเป็นเพราะอิทธิฤทธิ์ของไอ้ไข่หรือเปล่าผมไม่รู้แต่ที่รู้แน่ๆถ้าเธอไลฟ์สดแบบนี้แล้วโฆษณาแบบตอหลดตอแหลแบบนี้อวดอ้างสรรพคุณแบบนี้จะต้องมีคนที่สติปัญญาด้อยไม่ได้คิดให้ละเอียดหลงตามเธอแล้วก็ไปซื้อข้าวของที่เธอประกาศขายโดยเฉพาะยิ่งอาหารเสริมของเธอนั่นคือที่ทำให้เธอประสบผลสำเร็จผมเชื่อว่าไอ้ไข่ถ้ามีตัวตนจริงวันนี้ก็คงไม่เห็นด้วยกับวิธีการของเธอแต่เผอิญการที่เธอรวยขึ้นมาท่านผู้ชมครับไม่ใช่ไอ้ไข่แต่เป็นเพราะไอ้ปากเธอเนี่ยละ ที่บิดเบือนต่างๆบอกว่าอาหารเสริมเธอรักษาโรคมะเร็งได้อาหารเธออาหารเสริมเธอกินแล้วผู้หญิงนมจะตึงตาสองชั้นตาตกจะกลายเป็นตาสองชั้นทุกอย่างจะดีหมดคือแม่งเป็นยาวิเศษมหัศจรรย์ที่สุดในโลกที่หาไม่ได้อีกแล้วอาหารเสริมแบบนี้แล้วก็จะเป็นเป็นเรื่องที่วงการแพทย์ในทั่วโลกเนี่ยจะต้องตื่นตะลึงงงเหมือนไข่ตาแตกบริษัทชิเชโดเอ่ยบริษัทขายผลิตภัณฑ์ครีมของเกาหลี เอส เค สาม เอส เค สอง จะต้องวิ่งเข้ามาเพื่อมาคุณกะละแมขายสูตรนี้ให้หน่อยได้ไหมกินแค่อาหารเสริมเท่านี้นมตึงตูดตึงผิวหนังตึงตาที่ตกกลายเป็นตาสองชั้นรัดรึงไปหมดทั้งตัวคุณมีอะไรคุณช่วยหน่อยเอาผมซื้อคุณแล้วกัน สองหมื่น ล้านบาทแต่ว่าการทำบุญหรือการไปทำบุญที่ไอ้ไข่เนี่ยมันก็เป็นกลยุทธ์ทางการตลาดจูงใจให้คนอยากซื้อสินค้าเธอเพราะเชื่อมั่นในเจ้าของผลิตภัณฑ์กะละแม เป็นคนมีชื่อเสียงมีชีวิตที่หรูหราถอยกระเป๋าใบละล้านถอยนาฬิกาเรือนล้านอยู่คอนโดร้อยล้านมีระดับแล้วยังเป็นคนใจบุญอีกโอ้โหน่าทำธุรกิจด้วยความจริงใจท่านผู้ชมครับคุณกะละแมสร้างภาพเป็นคนที่ทำตัวอินกับการทำนุบำรุงศาสนามากเป็นพิเศษการใช้ image เป็นคนดีเป็นเจ้าบุญทุ่มสร้างโน่นสร้างนี่ถวายมากเข้าว่าหวังว่าจะได้ไปนิพพานตัดภาพมาที่ชีวิตจริงวิธีการหาเงินเพื่อเอาเงินไปทำบุญเยอะๆกลับเข้าข่ายหลอกลวงประชาชนด้วยการโอ้อวดโม้สรรพคุณสินค้าเกินจริงมากที่น่าห่วงกับมีคนหลงเชื่อไม่น้อยหรืออาจจะพูดได้ว่าคุณกะละแมหาเงินบาปเพื่อไปสร้างภาพทำบุญต่อนะนี่คือตัวอย่างการใช้ชื่อเสียงการทำหมากินในโลกโซเชียลของบรรดาเซเลบริตี้ทั้งหลายขายสินค้าเกินจริงท่านผู้ชมท่านผู้ชมครับไม่มีอะไรน่ากลัวเท่าการขายศรัทธาท่านผู้ชมเคยเห็นพระมาในอดีตประชาชนเข้ามาศรัทธาแล้วก็เอาศรัทธาที่ประชาชนมีอยู่หลอกลวงเงินประชาชนมาเน้นคำจำได้ไหมท่านผู้ชมขนาดเจ้าของธุรกิจเจ้าของโรงแรมขนาดใหญ่ที่นครศรีธรรมราชเจ้าของยาสีฟันสมุนไพรที่มีชื่อยังถวายตัวเป็นลูกศิษย์เลยเพราะหวังรวยท่านผู้ชมครับคุณกระแมเคยได้รับเครื่องราชในฐานะช่วยสังเหลือสังคมบริจาคเงินให้กับมูลนิธิรามาธิบดีและหลายๆอย่างแต่วันนี้คุณกระแมกลับมาทำหากินหาเงินจากการหลอกลวงประชาชนท่านผู้ชมครับออ ยอและสำนักงานคุ้มครองผู้กองบังคับการตำรวจคุ้มครองผู้บริโภคไม่น่าจะดำเนินคดีในเรื่องของโฆษณาชวนเชื่อเกินความเป็นจริงน่าจะเพิ่มอีกข้อหาหนึ่งคือหลอกลวงประชาชนท่านผู้ชมครับสังคมไทยยังจะมีคนอย่างคุณพัชรศรีเบญจมาศอีกมากหรือคุณกะละแม หมดจากคุณกะละแมไปแล้วอีกหน่อยก็อาจจะมีคุณกะละมังเกิดขึ้นคุณกะลามโนนกะลานี่นะคุณกะลาแตกก็มีเพราะว่าเอาศรัทธามาขายท่านผู้ชมความผิดอยู่ที่ใครอยู่ที่พวกเราเราไปเชื่อเขาได้ยังไงมีหน้ามีหน้าเดี๋ยวนี้ช่องไลฟ์สดขายของมันเต็มไปหมดเลยขายหมดทุกอย่างนะฮะสามารถจะปลุกเสกสามารถจะเสกสรรปั้นแต่งให้คนที่ใกล้ตายให้มีชีวิตอยู่ต่อไปได้ให้กลับมาเข้มแข็งแข็งแรงสามารถที่จะทำให้คุณคนที่ไม่มีสมรรถภาพทางเพศสามารถกลับมาเป็นหนุ่มเป็นแน่นได้เหมือนอายุแค่ยี่สิบกว่ามันหลอกกันเต็มไปหมดเลยท่านผู้ชมแม้กระทั่งทีวีดิจิทัลก็เอาเอามาออกด้วยทุกช่องขายของตอแหลกันทั้งนั้นท่านผู้ชมครับนี่คือสังคมไทยในยุค สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และในยุคเด็กสามนิ้วและในยุคอัยการที่ถูกตีกลับในเรื่องการแต่งตั้งและในยุคของบ่อนการพนันที่เจ้าของบ่อนไม่โดนดำเนินคดีเงียบหายไปเลยท่านผู้ชมฟังและเศร้าไหมด้วยความเคารพคุณกะละแมผมไม่มีอะไรกับคุณแต่ผมถือว่าคุณหลอกลวงประชาชนและโฆษณาคุณเวอร์มากมันไม่ใช่เวอร์อย่างเดียวมันโกหกพกลม